ถ้าวันหนึ่งมีคนมาเสนองานให้คุณทำ โดยงานนี้นั้นคุณต้องเป็นยามเฝ้าร้านที่เคยมีคดี บวกกับหุ่นผีสิงที่คอยเล่นงานคุณ เป็นคุณ คุณจะทำไหม แต่ถ้าเป็นผม ผมทำนะ จริงอยู่ที่หุ่นยนต์ผีสิงนั้นช่างน่ากลัว แต่การที่เปิดกระเป๋าตังค์ขึ้นมา และพบว่ามีเงินติดตัวอยู่แค่ 20 บาท และทั้งเดือนมีใช้แค่นั้น เชื่อผมเถอะครับ มีงานอะไรก็ต้องทำไปก่อน ดังคำคำหนึ่งที่มีคนเคยพูดไว้ว่า ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยหรอกครับ ฮะ ไม่ใช่ ไม่เลือกงานไม่ยากจนต่างหากเล่า และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ ชิบหายแล้วไฟดับ
USA,
อเมริกา ปี 1993 หลัง
1990.
จากดิ้นรนทางการเงินมายาวนาน
After a long financial
ในที่สุดคุณก็หางานทำได้ในช่วงฤดูร้อน
you finally
เฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่า
Freddy Fazbear's Pizza,
กำลังมองหาพนักงานเฝ้าร้านตอนกลางคืน
looking for to keep the place in order.
เพื่อดูแลความเรียบร้อยในร้านตอนช่วงปิดทำการ อย่างไรก็ตาม
However, you soon realize
คุณจะรู้ในไม่ช้าว่าบริษัท
the company is not
นี้ ไม่เพียงมีหนี้สินท่วมหัวเท่านั้น แต่ยังอยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายอีกด้วย
behind a terrible
มีบางคนบอกว่าตัวละครแอนิเมโทรนิกนั้นบรรจุดวงวิญญาณของเด็กๆที่เสียชีวิตอยู่ในนั้น
characters of the children who died there.
แต่ด้วยการเงินอันย่ำแย่ของคุณ
Desperate you chose to ignore these facts
คุณจึงเลือกที่จะเพิกเฉยต่อ ข้อเท็จจริงเหล่า
and make your way to the location
นั้น และมุ่งหน้าสู่สถานที่แห่งนั้นสำหรับคืนแรกของคุณ
for your first.
เอาล่ะเริ่มงานวันแรกของเรา กับร้านพิซซ่าแห่งนี้ ว้าว บรรยากาศช่างดูดีเหลือเกิน โอ้ นี่มันบอนนี่ ชิก้า แล้วก็เฟรดดี้ สวัสดีพวกนาย แหม การได้ทำงานกับพวกนายนี่ช่างเป็นฝันที่เป็นจริงเหลือเกิน ฝันดีฝันร้ายก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ เป็นนี่อะไรอะ What the fuck นี่มันทอยชิก้า แล้วก็นี่คืออะไร เครื่องปั่นไฟ สังหรณ์ใจไม่ดี เหมือนอนาคตว่ากูต้องมาที่นี่อะแล้วก็ปั่นไฟ แล้วก็ตู้เกมอาร์เคดนะเปิดอยู่มากมาย นี่แต่เสียงโทรศัพท์มันอะไรนักหนาน่ารำคาญเว้ย อันนี้คือเปิดอะไรเฮ้ย โย นี่มีกล้องวงจรปิด ห้องเก็บของนะอ่ะปิดประตูโอ๊ย โอ๊ะ เหยียบกระแทกหน้า เอ้ยอะไรเว้ยรำคาญเว้ย โอเคเริ่มละ CCTV โว้ โอ้เจ๋งว่ะ โอ้เชี่ยเดินออกได้ด้วย โอ้เชี่ยโคตรหลอนเลย กลับเข้าไปแล้ว มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ อันนี้ เอ้ยนี่นั่งได้ Shut up รำคาญเว้ย ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงน่าจะรำคาญโฟนไกล ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น พูดมากอยู่ได้เอาหน้าเกมนี้มันโหรับมือไม่ยาก แค่ดูประตูซ้ายขวาแล้วก็ปิด เด็กอนุบาลก็ทำได้อะ สำหรับผมเจ็บๆ ตอนนี้ก็เวลาตี 3แล้ว ทุกอย่างวัดวัดวัดทุกอย่างทุกอย่างไม่ปกติแล้วก็จะบอกเลยทุกอย่างเป็นปกติดี ชิก้าหาย ชิก้าหายไปไหน แล้วเมื่อกี้นี่มันคำอะไร It's me Mario ตุ๊ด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 ชิก้าอยู่นี่ปะ เมื่อกี้มันคือเหี้ยอะไรวะ ทำกูกลัวนะเอ้ยเวลาตี 4บอนนี่หายละ เอาละครับ3นรสิงห์ ตอนนี้นรสิงห์ทั้ง2ตัวหายไปแล้วกูได้ยินเสียงอะไร โยโยโย ได้ยินเสียงแอดออดแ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 อดไหนดูกล้องดิอ้าวกูเห็นตาแล้วตัวหนึ่ง ไอ้ฮาบอนนี่อยู่นี่นี่เองโยซาบอนนี่ แล้วชิก้าไปไหนอะทีนี้เอาชิก้าอยู่นี่ ก็ทางเปิดฉี่อยากเข้าห้องน้ำอะ เอาบอนนี่อยู่นี่ มึงจะชาร์จกูแล้วใช่ไหมตี 5นะวันนี้ ทำอะไรก็รีบๆมึงรอ6 โมงก่อนใช่ไหมนะมึงถึงมึงจะมาเนี่ย เออโอเคปิดแม่ง แอ เหี้ยสองบ้านเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูเล่นอะไรกูเล่นอะไร จะให้มันเล่นกูให้ได้ แอ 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 อันนี้แม่งไม่เห็นมันวะ อ้าววันนี้กลับแล้วแล้วกูปิดทำไมล่ะเพิ่งไปอุ้ย โอ้โอ้ยชิปแม่งเด้งเลยเปิดไฟไหม โอเค6 โมงปุ๊บเตาแม่งปกติละ โอ้ ในที่สุด รับเงินอิ่มๆเลยวันนี้ เอาละวันนี้สนุกมากนะพวกสามหมี ให้ความบันเทิงกูได้ดีมากตี 4ถึงจะเดินมา กูนั่งเหงานั่งนานไม่ชิบหาย บอกว่าคืนที่2น่าจะโหดวันนี้นะ เอาละได้เวลา กลับบ้านคืนที่2ในการทำงานครั้งนี้ สวัสดีครับคุณพ่อค้า ตอนนั้นผมไม่ได้ทักทายคุณขอโทษเสียมารยาท อันนี้คืออะไร What's the อ๋อฮะ เป็นการอ๋อมันเป็นอ๋อมีแท็บ มีโห ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่21 บาทนะจริงๆเราสามารถซื้อได้นะแต่ไม่รู้จะซื้อทำไมเก็บไว้ดีกว่า ถึง การละเมอพวกนี้มันง่ายดายอยู่แล้ว ใช่ไหมสามหมีจอมป่วนเอ้ยมันไม่ใช่หมีนี่หว่า ไอตัวแรกก็หมีแต่อีก2ตัวไม่ใช่หมี อันนี้ก็จิ้งจอกฮะฟ็อกซี่ ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะมาทักทายหรือเปล่านะ ครับครับครับโทรมาทำคุยได้ แล้วนั่งเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง โลโลเออเวลเออช่างแม่งเหอะ ไม่สน โอ้โหเดี๋ยว ไปไหนแล้วนะตัวหนึ่งเออเห็นเงานะเห็นเงานะ ไอ้เหี้ยโอ้ยจะไปอย่างไวเลย <laughs> มาอย่างไวเลย ใจเย็นนี่มันเพิ่งเที่ยงคืนเอง โอ้ยมาเปิดแล้วว่ะ ว้าวเดินไปคนหนึ่งแล้ว ดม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 สงสัยตอนนั้นไปว่ามันนะ มันเลยโกรธเอากูกดผิด เดี๋ยวมันตอนนั้นเด็กไอ้ยะ ตอนนี้กดเปิดไฟมันกดตัว R ย้ำๆเลยกูไอ้เหี้ย โอ้มาแล้วว่ะ มึงไม่มาไหม ชิก้าอยู่ไหนชิก้าอยู่นี่ ดำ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 กูโอเค ยังเปิดม่านแค่นั้น สบายชิวๆมาแล้วแน่เลย ใจเอ๋ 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 ไหนละ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยโอ้โห เอามาเลยพี่ยินดีต้อนรับแม่งเดินมาต่อหน้ากูเลยนะ มองกล้องหน่อยแล้วก็ยิ้มชีสแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นนะบอนนี่หายอะ ไปแล้วไป ดูชิก้าดิ เจ๊ แม็กอาร์สมาร์ทด็อก กูนี่มันเก่งจริงๆ มันแกพวกคุณนะไปยังวะ แบบ ไม่เห็นเงามาหน้า <laughs> ไอ้เหี้ยเปิดมายังอยู่ที่เดิม หัวจะปวดแล้วกูจะรู้ได้ไงมันไปแล้วเนี่ย ต้องใส่ต้องดูผ่านกล้องโอเคไปละเห็นหูกระต่ายอะชิก้าไปไหนอะ เอาชิก้าโอ้อยู่มาแล้ว โอ้มาแล้ว โอ้เดินเดินโอ้โอ้โอ้ไม่สาวน้อย โอ้ไม่ไก่น้อย เกมวันนี้อยู่ที่เดิม วันนี้มึงมองอะไร วันนี้มันมองอะไรวะอ้าวหายละ เพราะมันมองหัวชิก้า ทำไมนึกว่าเป็นเพื่อนมึงหรือไง วันนี้ไปไหนวันนี้มึงเดินวันนี้ละแล้วตอนนี้ สองตัว พี่ต่ายพี่ไก่ กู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  ยังอยู่ที่เดิมไหมไม่บอกนะว่าบอนนี่ไปอยู่นี้ไม่ใช่โอ้ จ๊ะเอ๋ โอเคจ๊ะเอ๋ ดิง ดำดำดีดีดำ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 ยังอยู่ที่เดิม เอ้ยมึงอ้าปากอยู่อย่างนั้นกูไม่เปิดให้มึงหรอก ไปละมาละ แหม ถ้ามึงเดินมาอย่างนี้นะมึงมาปรากฏอยู่หน้าประตูเลยก็ได้ไอชิบหาย ไม่ต้องมาวิธีรีตองหรอกรำคาญ สีเสียด้วยมาดิ โอ้ย ถ้าทางสองคืนนี่จะง่ายกว่าที่เคสโอ้ เฮียไป ชิก้าอยู่ที่เดิมฟ็อกซี่อะ ปกติทุกอย่างถือว่ายังไม่ตายคืนนี้ โอ้ผ่านคืนสองแล้ว ง่ายดายเหลือเกิน โอ้เดินเดินเดินโอ้เดินเดินเดินโอ้เดินเดินโอ้ตาหน้าตาตากูเลยนะ โอ้ตาหน้าตาตาเลยนะ โอ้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 ยไอ้เหี้ย มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย ไวจริงๆแม่งเดินต่อหน้าต่อตากูเลย จะเล่นกูไหมเนี่ย ไอ้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยมันกลัวรหัสมอสแน่เลย แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องรหัสมอสเลย ก็เลยไม่รู้มันพยายามจะสื่ออะไร เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกัน ไปกลับบ้านรับเงินคืนที่3กับพี่หมี แล้วก็พี่คนขายที่ถอดเซ็นเซอร์หน้า โอ้ยลด 50% โอ้เหลือ 2.5 ดอลลาร์และนาฬิกาช่วยอะไรช่วยบอกเวลาไหนลองซื้อดิ อ่ะ ถือว่าซื้อมาสักหน่อยอ๋อ ก็คือมันจะช่วยบอกตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็คือเราจะรู้ว่าตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ แม่งกูอยู่ในห้องมันก็บอกเวลากูอยู่แล้วป่าวะ แสดงว่า มันต้องมีจังหวะที่กูต้องออกมาจากห้อง นั่นแหละประเด็นที่กูกลัวที่สุด เอาละเฮียนั่งที่เลย คราวนี้ผมลองไม่ฆ่ามันบ้างไหม เวลาผมฆ่ามันทีไรดีพวกหุ่นมันจะแบบเข้าสู่โหมด berserk โอ้กูไม่ฆ่ามันก็ berserk อยู่ดีกว่า เอ้าชิก้าหายแล้ว ชิก้าไปไหนหรือเปล่า ดูฟ็อกซี่ก่อนไม่มี ชิก้านี่ไหมไม่มานะ What the fuck เสียงเพลง ทำไมผมได้ยินเสียงเพลง ผมได้ยินเสียงเพลงนะ โอชิก้าอยู่นี่แล้ว มันนี่ยังอยู่ฟ็อกซี่โอเค ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนที่3นี้ โอ้ เสียงอย่างนี้มัน ไอ้เหี้ย พี่หมีจะเล่นกูแล้วสงสัยเมื่อวาน แม่งไม่พอใจฮะแบบเย้ยบอนนี่กับชิก้าแม่งไม่ได้เรื่อง กูทำเองก็ได้โอเค แล้วหัวเราะอีกแล้ว โอ้โหโห Merry Christmas นะเจ้าเด็กๆเปิดไฟทิ้งไว้ทำไมอาจจะไปแล้วอ๋อปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วปลายปิด เจ๊ โอเควันนี้มันดี้ตอนนี้ไม่เดินนะแต่วันนี้มันนี่งอน นี่ไม่เดินแล้ววันนี้งอน วันนี้ก็ยังไม่มาแต่เหมือนเดี๋ยวชิก้ามันจะมาละ ชิก้าน่าจะใกล้ละ ต้องดูวันนี้เดี๋ยวเควันนี้อยู่นู่น ปิด นี่อยู่เดิมนะเจ๊ เฟรดดี้ไม่กลับเลยเฟรดดี้ไปไหน เฟรดดี้อย่าดื้อดิเฟรดดี้ กับแบตเตอรี่ประมาณ 52% เป็นอะไรที่สบายมาก What the fucking shit เสียงอะไร กูได้ยินเสียงอะไร กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรมึงโอ้โห เริ่มเปิดม่านผุนบทใหม่ นักวิ่งยูเซนโบของเรา เขาพร้อมที่จะออกตัวแล้ว เอาเดินมาแล้ว และตอนนี้คือต้องคอยดูฟ็อกซี่ละ จะเอ๋ ปิดดีครับ โอเค โอ้พี่หมีมาแล้ว หลังจากที่เขาหายไปนาน มาไงวะนะ หน้าตาเหมือนหมีเลย ไก่จะชัด โอเคนักวิ่งยูเซนโบกู ไวมาก สงสัยหลีกทางเฟรดดี้เว้ย เฟรดดี้บอกหลบไปน้องชิก้า เดี๋ยวคนที่พี่จัดการเอง มาเลยเฟรดดี้ ฉันพร้อมแล้วมาเลย มันก็หัวเราะอย่างนั้นแหละ โอ้เดินมาแล้ว พี่หมีเขามาแล้ว กูดูนักวิ่งก่อนนักวิ่งไม่มานะ โอเค จะเอ๋นักวิ่งโอเค ทุกอย่างยังปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับ โอ้ยยังเห็นนี่เห็นเงาเออนะเฟรดดี้ยังพอเห็นเงาเว้ยแต่บอนนี่ไม่เห็นควยอะไรเลยอะอุ๊เชี่ยวนัก เอาแล้วเปิดม่านนักวิ่งยูเซนโบของเรา ไปละ ใช่ไหม เช็คความชัวร์โอเคชัวร์ เอาแล้วนักวิ่งยูเซนโบของเรา เขาพร้อมออกตัวในเวลาตี 5เขาจะออกตัวทันหรือไม่หรือจะ6 โมงเช้าก่อน ไม่มีใครทราบ แล้วเขาดำดำแล้วเขาดำดำแล้วตอนนี้ ดำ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  ดำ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  ไปยังเขายังไม่ไปครับเขายังดูเชิงอยู่แต่6 โมงเช้าแล้วมึงดูเชิงคุยอะไร มึงนี่ดิ นะได้จริงวิ่งมาดิไอ้เหี้ย ดูเชิงอะไรมึง ยืนไปเลย ยืนงั้นไปเลยยืนงั้นไปเลย ไม่ต้องดูไม่ต้องดูแล้วเชิงโอ้เดินกลับกันใหญ่ เออกูอยากรู้เหมือนกันว่าเฟรดดี้มันเดินไปไหนโอ้โห โย่เฟรดดี้ อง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 ยะเอ๋อย่าพักจำตะแกกูเหี้ย ไปไปพาไปส่งไปส่ง อะไรเฟรดดี้เออเตรียมเตรียมเตรียมไป เออ เอาละ เออนี่ประจำตำแหน่งนายเป็นนักร้องนะนายเป็นมือเบสส่วนเธอแดนเซอร์เต้นต่อไปส่วนไอ้เหี้ยนี่ นักวิ่งยูเซนโบลต์ไม่ทำงานเลยฮะ เหมือนจะมาก็ไม่มานะ6 โมงเช้าก่อน เอาละจบทั้ง3คืน นะโอ้3คืนที่ถือว่าสบายมากไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเลย แบบไม่มีใครทำอะไรผมได้ก็แง่แล้วมันแค่ภาคแรกนะ เอาละภาคนี้คงต้องขอพักไว้ในเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก่อนปิดฉากด้วยภาพอย่างนี้มันไม่เจริญหูเจริญตา นี่ แก๊งสามพยัคฆ์ พี่ต่ายพี่หมีพี่ไก่ เอาละครับผมนะงั้น part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นได้นะครับ งั้นตัวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ คืนที่4นี่ขอแบบโหดๆเลยนะเออนี่ท้าเลยท้าเลย เอาละ แม่ สบายสบายเว้ย